ตอนนี้คือ <laughs> คิ้วกับขนตาน้องเป็นน้ำแข็ง แล้วยังเองกินไอติมอีกนะ
นี้ฮาวเนาในสถานที่ที่อากาศติดลบเกือบ สามสิบ องศากิจกรรมที่พลาดไม่ได้และนักท่องเที่ยวมาทำกันก็คือการกินไอติม
กิ
ซึ่งไอติมนี้เขาบอกว่ามีมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์หก คือเป็นไอติมร้อยปี และคนต่อแถวกันซื้อด้วยเป็น feel จีนมุงสุดๆ สองผัวเมียหันหน้าปรึกษากันแล้วว่าอ่ะลองก็ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่คุณกิติหลังจากที่รับไอติมมานั้นก็มือไม้อ่อนทำให้ไอติมร่วงลงไปเลย แต่โชคดีมากคุณพี่บอกว่าวันนี้ขายดีกำไรเหลือๆชีก็เลยให้แท่งใหม่กับคุณกิติไปเลย ไอติมโบราณของฮาร์บินที่ทุกคนต้องลองกินแต่อากาศตอนนี้มันลบสามสิบองศา มันจำเป็นต้องลองปะคือไม่แค่ขนคิ้วที่โผล่ออกมาขนคิ้วก็ยังเกาะกันเป็นน้ำแข็ง จังหวะที่บิมจะกินเจ้าของร้านตะโกนออกมาว่าห้ามเลียเพราะทั้งเย็นทั้งแห้งแบบนี้ถ้าเราเอาลิ้นไปแตะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้ลิ้นเราอะติดกับไอติมแบบว่าแกะออกไม่ได้เลย เราก็เลยต้องกัดเอานะคะโอ้โหอหออสอมากบอกเลยแล้วอากาศคือเย็นกว่าตู้ไอติมขนาดนี้คือมันต้องกัดยังไงให้ไอติมมันหักวะขนาดขนจมูกยังเป็นน้ำแข็งอะเก็บโควต้าสู้ชีวิตทั้งปีเพื่อไอติมแท่งเดียวอะฮึบนะคะ
โอ้ แล้ว
กัดเข้าไปแล้วพอไอติมเข้าไปในปากเรานะคะเขาจะมีการละลายอย่างรวดเร็ว เพราะในปากในร่างกายของเรามันจะมีความอบอุ่นใช่ไหมรสชาติจะเหมือนนมวัวแดงเดนมาร์ก <laughs> เหมือนนมตามะลิละลายน้ำอะ feel นั้นก็ถามว่าจำเป็นต้องกินไหม แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือการกินไอติมในท่ามกลางอากาศแบบนี้คือไอติมไม่เย็นแล้วนะคะ แต่ที่เย็นก็คือหน้าดิฉันค่ะที่มันโดนอากาศด้านนอกเนี่ยขนตาเอยขนคิ้วเอยเป็นน้ำแข็งหมดแล้วจุดจุดนี้ กินพอให้ได้ประสบการณ์ส่วนที่เหลือก็ให้คุณกิติได้ลิ้มลองเองเราอยู่กันที่ฮาร์บินนะคะ เมืองที่หนาวมากๆเป็นอันดับต้นๆของประเทศจีนเลยคือบิมเคยดูวิดีโอมาเยอะแล้วก็เลยอยากมาสัมผัสความหนาวสักครั้งตึกรามบ้านช่องศิลปะของเขาก็จะออกแนวยุโรปแบบหน่อยๆนะคะ ไม่ค่อยเหมือนประเทศจีนเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งที่เขาขายกันเยอะมากๆก็คือปิงถางหูลู่ผลไม้เคลือบน้ำตาลแต่หลังๆเขาก็เอาอย่างอื่นมาเคลือบน้ำตาลให้มันดูน่าสนใจเช่นพริกผักต่างๆ ตีนไก่ด้วยคือบิมชอบกินน้ำโซดาอันนี้ตอนนี้เขาทำเป็นรสโค้กออกมาแล้วเออเก๋ดีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆน้ำยีสต์กลิ่นเหมือนยีสต์ที่หมักขนมปังก็อร่อยดีนะเดินต่อกันมาที่โบสถ์เซนต์โซเฟียสถานที่สำคัญมากๆของฮาร์บินเป็นโบสถ์คริสต์สไตล์รัสเซียเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทหารของรัสเซียประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยพอมาอยู่ในเมืองฮาร์บินอ่ะถ้าไม่ได้ยินภาษาจีนบิมจะไม่รู้สึกว่าบิมอยู่ประเทศจีนเลยคนที่นี่จะตัวสูงมากๆเลยนะคะ
ด้วย คน
แน่นอนถ้ามันเป็นจุดแลนด์มาร์กนะคนจีนจะต้องทำอะไรเอ่ยถ่ายรูป อากาศติดลบเกือบสามสิบองศานีจีนปีนขึ้นกำแพงปีนขึ้นสะพานไปถ่ายรูป
ชะ
ไม่เคยเจอชนชาติไหนที่ใจสู้เพื่อคอนเทนต์เท่าชนชาติจีนมีบอกคือเห็นอากาศแบบนี้บิมบอกเลยว่ามันหนาวจนมันรู้สึกว่ามันเจ็บอะผิวหนังของเราถ้าออกมาจากเสื้อผ้าถ้าเราไม่ปกปิดที่บิมออกจากบ้านแล้วมันต้องใส่แมสใส่หมวกใส่ผ้าพันคอมันไม่เพราะถ้าผิวหนังเราออกมาจากเสื้อผ้าบริเวณไหนก็ช่างอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบเจ็บมากๆอะทุกคนเจ็บมือเจ็บหน้าเจ็บไปหมดคือหนาวจนเจ็บเขาบอกว่าถ้าหิมะตกครั้งหนึ่งแล้วแบบตกขึ้นมาหนาๆแบบนี้นะคะ
เลย เกินจริง
หิมะเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยจนกว่าหิมะจะละลายหมดอะทุกคนคิดดูว่ามันหนาวขนาดนั้นอะเดินเดินไปคิ้วก็กลายเป็นน้ำแข็งผมที่ออกมาจากหมวกก็จะกลายเป็นน้ำแข็งได้เหมือนกันอากาศแบบนี้บิมก็สงสัยนะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงได้เป็นปี
กัน